สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการปลูกต้นมอนสเตอร่าไจแอนท์นะคะซึ่งถือว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วยิ่งถ้าเป็นใบด่างราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไปซึ่งจะเริ่มต้นที่ระดับหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับปีนี้ปี 2564 เราจะไม่รีรอช้าอีกต่อไปรีบหากันมาปลูกกันนะคะยังทันซึ่งขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นช่วยกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับมอนสเตอร่าไจแอนท์นะคะขยายพันธุ์ได้ทั้งแบ่งท่อนหรือเมล็ดก็ได้เริ่มต้นนะคะเมื่อกลางปีแพทได้ท่อนมานะคะซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน4ท่อนจึงได้นำการเพาะลงดินหลังจากนั้นก็รอดมาประมาณ2ท่อนนะคะตอนนี้ก็กำลังแตกใบฉลุสวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับอีกแบบหนึ่งนะคะก็เป็นการเพาะเมล็ดนะคะแบบนี้ถ้าต้นแม่สายพันธุ์ด่างก็จะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นด่างได้นะคะสำหรับต้นต่อๆไปซึ่งแพทได้ทำการสั่งซื้อจาก Shopee นะคะราคาจะตกอยู่ที่10เม็ด จำนวน199บาทนะคะก็ตกเฉลี่ยเม็ดละ20บาทนะคะเมื่อแกะกล่องออกมาก็พบว่าน้องเนี่ยเริ่มมีการงอกขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ค่ะและสำหรับขั้นตอนการเตรียมวัสดุปลูกนะคะก็แสนง่ายสุดๆเลยก็คือมีแค่ขุยมะพร้าวนะคะพีทมอสมูลไส้เดือนนะคะนำ3อย่างนี้ผสมกันหลังจากนั้นก็ให้รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ไปเตรียมถาดหลุมสำหรับเพาะโดยรองก้นหลุมด้วยขุยมะพร้าวนะคะแล้วก็ใส่สูตรดินที่เราผสมไว้เนี่ยจากนั้นก็ นำเมล็ดนะคะที่เป็นเมล็ดที่เราเตรียมไว้เนี่ยหยอดลงหลุมนะคะกลบดินเพียงแค่ครึ่งเดียวไม่ต้องฝังกลบทั้งเมล็ดนะคะเพื่อเป็นการเร่งอัตราการงอกให้ไวขึ้น แล้วก็นำไว้ในที่ร่มรำไรนะคะสังเกตบริเวณหน้าดินถ้าดินแห้งเกินไปจึงค่อยรดน้ำนะคะ ค่ะและหลังจากที่ผ่านไปประมาณ2สัปดาห์นะคะน้องก็จะค่อยๆงอกขึ้นมาโดยนี่ก็คือตัวอย่างรุ่นก่อนหน้าที่ได้ทำการเพาะไว้ค่ะซึ่งถ้าหากน้องกางใบชัดขึ้นแล้วถ้าหากมีความด่างเนี่ยก็จะปรากฏความด่างออกมาให้เห็นที่บริเวณใบกันนะคะซึ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขกับการปลูกต้นไม้กัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ